สวัสดีครับ พบกับเซลล์จืดเซลล์สาย camping กันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในซีรีส์ที่ชื่อว่ารู้ไว้ไม่เป็นเม่า ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าการดู pattern นะครับเราสามารถใช้ indicator ได้หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าในซีรีส์นี้นะครับผมจะพยายาม เน้นการใช้เส้น MA จำนวน 2 เส้นนะครับสำหรับผู้ที่ดูซีรีส์นี้แล้ว ต้องการที่จะไปดูการใช้งาน indicator อื่นๆนะครับก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ หากพร้อมแล้วมารับชมกันเลย ก่อนเราจะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ ขออธิบายเบื้องต้นก่อนว่า รูปแบบของแท่งเทียนแล้วเนี่ยมีหลากหลาย pattern หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าผมจะคัดเอาเฉพาะรูปแบบที่มันสำคัญ กับการซื้อขายของเรานะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบได้แก่ รูปแบบขาขึ้น ซึ่งรูปแบบนี้นะครับ วิธีการสังเกตก็คือ แท่งเทียนจะมีการยก high ยก low หมายถึง ฐานของแท่งเทียนสูงขึ้น แล้วก็หัวของแท่งเทียนก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ต่อไปจะเป็น pattern ที่เรียกว่า sideway sideway นะครับ ก็ยังแบ่งได้อีกก็คือจะเป็น sideway ธรรมดา sideway up แล้วก็ sideway down แต่ในที่นี้นะครับผมจะขอพูดรวมๆเลยก็คือ sideway นะครับ sideway หมายถึง รูปแบบของแท่งเทียนนะครับ จะวิ่งออกด้านข้าง อาจจะวิ่งเป็นเส้นตรง นะครับ อาจจะ ค่อยๆเฉียงขึ้น ค่อยๆเฉียงลง หรือวิ่งในกรอบที่ชัดเจน พอ ลงมาแตะขอบล่างก็จะเด้งขึ้น พอไปแตะขอบบนก็จะ ร่วงลง อย่างนี้เรียกว่า sideway นะครับ ส่วนรูปแบบที่ 3 ก็คือ pattern ขาลง ซึ่ง pattern ขาลงจะตรงข้ามกับ pattern ที่ 1 นะครับ ก็คือ pattern ขาขึ้น วิธีการดูก็คือแท่งเทียนจะมีลดระดับความสูงลงไปเรื่อยๆ จะทำ low ลงไปเรื่อยๆ จากซ้ายไปขวา ในส่วนของ pattern อื่นๆนะครับ ผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pattern ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมรูปธง Cup with Handle Head and Shoulder ซึ่ง pattern เหล่านี้เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับ เพราะว่าในซีรีส์รู้ไว้ไม่เป็นเม่าของผมนี้ จะเน้นความเรียบง่าย ดูง่าย ตัดสินใจง่ายนะครับ หลังจากที่เรารู้ 3 pattern นี้แล้วนะครับ ต่อไปให้เราทำการตั้งค่า MA 2 เส้น วิธีการง่ายๆเลยนะครับ แตะที่ลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ หลังจากที่เราแตะแล้วนะครับ ให้เราทำการตั้งค่า MA ตามคลิปเลย เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเราจะมาชมคลิปถัดไป สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ กรุณากดติดตามและกดไลค์ไว้เลยนะครับ เพราะหากมีคลิปใหม่ๆออกมา เราจะได้รู้ก่อนเพื่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ